สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่กับน้องแนนอีกแล้วนะคะ ช่วงเย็นๆของวันนี้นะคะ นี่เรากำลังมาเที่ยว
สวัสดีครับ
โอ้ยพ่อรูปหล่อ
ไปเดี๋ยวเราไปเดินดูกัน
ไปนะคะ เรามาที่ไหนหนูยังไม่ได้บอกเลย
ที่นี่เขาเรียกว่านุ่นต้องดูป้ายข้างหน้า
ที่จริงน้องแนนอยากให้ซองอยากซองตรงนี้นะคะแต่ก็
นี่ไงหันหลังมา นี่
จึ๊บจึ๊บจึ๊บโอ
เอากลับด้านเพราะเราถ่ายกล้องหน้า
้ ใช่ แต่ก็ไม่เป็นไร
ข้างหลังคือ อ่างเก็บน้ำคลองหลวงรัชโลธรนะครับ
โอ้ สวยมากเลยนะคะ ก็ที่จริงก็มากับนิวตันนั่นแหละค่ะ แต่ก็นิวตันไปข้างหน้านู่นแล้วนะคะเดี๋ยว
ไปกับน้า
เดี๋ยวเราไปกันเถอะไป เราไปดูข้างหน้ากันนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือกล้องหลัง สวยมากถ่ายเต็มๆไม่ได้นะคะ น้องแนนก็จะหมุนเอานะคะ เสียงจะดังๆนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าคนมากันเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปตามทางก่อน
มาเดี๋ยวพี่ถ่ายให้ ตอนนี้เวลากี่โมงแล้ว
ไม่มีนาฬิกา ประมาณหกโมงแล้วมั้ง
ประมาณหกโมง
น่าจะประมาณหกโมงนะคะ ก็แสงหมดแล้วนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ คนก็ยังเยอะเยอะมากด้วย คือที่จริงเราตั้งใจจะหาอะไรมากินกัน แต่ก็คือหงอยมากเลยตอนนี้คือไม่มีอะไรให้กิน
<laughs> ระวังรถ นิวตันไปไหนแล้วอ่ะ
เดินไปข้างหน้านู่นแล้ว คือเราไม่มีอะไรให้กินเลยอ่ะ เสียดาย
พาแฟนคลับดูน้ำหน่อย
พี่อ่ะหนูบอกแล้วบอกมันไม่มีอะไรให้กินเนี่ยน้องแนนหิวมากเลยค่ะ
ไม่มีอะไรขายแล้วนะ มันขายนู่นน่ะนู่นน่ะข้างหน้านู่นไง
ข้างล่างไงเดี๋ยวมันจะไปไป
ไปไปไป
เร็ว ที่จริงก็อ่าอยากจะมาหลายรอบแล้วเนาะแต่ก็เราไม่ไม่ได้มาสักทีนะคะ
อืม
ก็รอบนี้ก็ได้มาแล้วนู่นนิวตัน
นิวตัน
ไม่เอารถลูกมาป้า
โอ้ยน้ำเยอะมากเลย
อึ๊บอึ๊บนี่นิวตันนะคะนิวตันมองมองกล้องหน่อยเลยลูกจ้าเอ๋คือหน้าไม่รับแขกแล้วนะตอนนี้ ปลุกเข้ามานะคะ ที่จริงเขาหลับอยู่นะคะน้องแนนก็เลยปลุกมา นี่หมูอายโอ้ยอ้วนจังเลย นี่นะคะ มากับญาตินะคะนิวตันก็มานี่ ไม่ยอมลงใช่ไหมมันไม่ยอมลงข้างล่าง
ปีน ปีนไปไหน
นิวตันชอบเที่ยวแล้วตอนนี้นะคะ ก็อยากมาเที่ยวนี่เห็นไหมนี่หลานคืออ้วนมากตัวจะม่ำเชียว ขอหายไปไหนละ
โบกมือหน่อยโบกมือหน่อยโบกมือหน่อย
อ่ะเขินเขิน
โบกมือหน่อย
<laughs> เขินนี่
ยืนยืนยืน
นี่ไม่ยอมลงพื้นเนี่ย
แม่ลอง
ไม่ได้เอารองเท้ามาให้ด้วย แต่ก็เอารถมานะคะ
ยืนยืนเจ๊ยืนยืนยืน
นี่ข้างล่างนะคะ น้ำมันทะลัก อันนี้ใช่ไหมที่เขาบอกว่าน้ำทะลักออกมาใช่ตรงนี้ไหม
เออนั่นแหละ
หนูต้องข้ามตรงนี้อะเนาะ อึ๊บ เดี๋ยวน้องแนนขอข้ามหน่อยนะคะ นี่นะคะ ที่เขาบอกว่าช่วงช่วงฝนตกนะคะ น้ำจะทะลักออกมานะคะ แต่นี่คือไม่ได้ทะลักมาเยอะนะ ตรงนี้วันนี้นะคะ ก็หลายวันที่ผ่านมาที่นะฝนตกเยอะๆนะคะ น้ำก็จะทะลักออกมาเยอะกว่านี้นะคะ นี่บรรยากาศนะคะ ก็จะแบบ เนี่ยคนเขาก็จะมาทำอะไรกินกันตรงนี้นะคะ อาจจะเอาส้มตำมาตำกินกันนะคะ แต่ก็เราไม่ได้ทำอะไรมาเลยนะคะ เนื่องจากว่าเรามาช้ามากๆนะคะ นี่นิวตันอยู่กับคุณน้า คุณน้าเมื่อยแล้วลูก มาหาแม่ไหม มาหาแม่ไหมลูก เย้โอ้ดีใจเอ้ อ้อนอ้อนเจอใครก็อ้อนไปหมดแหละ อ้อนให้เขาอุ้มไง นะ ที่จริงคืออ่างสวยมากใหญ่มากเลยนะคะ ใหญ่มาก แต่ก็มันมืดแล้วนะคะ ก็เลยได้แค่นี้ พ่อนิวตันไปเอารถมา อุลังอุตังมากเลยค่ะพ่อนิวตัน <laughs> พังแล้วมั้ง พังแล้วมั้ง โอเคอาถือกล้องไป
มาแล้ว
เดี๋ยวหนูเอาลูกเอง
ฮะ
ไป
เขาจะเข้ามาจอดนี่ ตรงนี้ก็ได้อยู่ตรงนี้
แป๊บนึงเอาลูกลงก่อน โอ้แป๊บนึงลูกเดี๋ยวแม่คัดเข็มขัดให้ก่อน เดี๋ยวล่วงนะแป๊บนึงลูก หนู
อึบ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  ไป
เห็นไหมลูก เห็นไหมลูก เห็นไหมเห็นนู่นนู่นลูก ไม่ดูเหรอ
ดูน้ำเลยลูกดูน้ำแล้ว
เนี่ยเนี่ย เนี่ยลูก โอ้โอ้ตื่นเต้นใหญ่เลยโอ้ ไม่ใหญ่เหรอคะ ไม่ใหญ่เหรอคะ เห็นไหมลูก ดิ้งดิ้งดิ้ง ขา ทำดีๆ อืม โอ้ กัน
ตอนนี้เวลาก็ประมาณเกือบหกโมงแล้วนะครับ
ตอน
แสงเริ่มหาย
ไม่ใช่เกือบหรอกหกโมงกว่าแล้ว
แสงเริ่มหาย
หกโมงกว่าแล้ว
ข้างหน้าก็จะเป็น อ่างเก็บน้ำนะครับ คลองหลวงรัชโลธรนะไม่แน่ใจว่าเห็นกันหรือเปล่า โน่นครับ นี่ โอ้ นะครับ น้ำจะเยอะนะครับ ช่วงนี้เพราะว่ามีพายุตก มีพายุเข้านะครับ ฝนตกติดต่อกันหลายวัน
เอาลูกหาย <laughs> ลูกจ๋าโอ้นี่ไงอยู่กับแม่แม่
นิวตัน เฮ้
อ๋อตื่นเต้น ตื่นเต้นมาก ได้มาเที่ยว โอ้โอ้อะไรเข้าตาลูก
อะไรเข้าตาอะไรเข้าตา เออป๊าป๊านั่งก่อน
<laughs> นี่
<laughs>
เขายังอยากดูนู่นดูนี่อยู่นะคะ ไม่ไม่
เพิ่งเคยมาครั้งแรกเลยครับ
ครั้งที่สอง
อ่า เคยมา เออ มาครั้งที่สองเนาะ
ใช่
ตอนนั้นนิวตันมาครั้งแรก
ตัวบ่อยๆอยู่เลยเดือนกว่า
ยัง ประมาณสามเดือน
ไม่ไม่ถึงเดือนกว่าเอง
อ่า
เดือนกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นไปฝั่งนู้นนะ เขาไม่อยู่นิ่งเลยเดี๋ยวเขาจะลุกเอา ไป
น้ำเยอะมากอ่ะ
นี่ไงที่เขาบอกว่าน้ำทะลักออกมาเมื่อกี้หนูถ่ายแล้ว
อืม อันนี้มันเป็น อันนี้เขามันเป็นน้ำที่ไหลออกมาปกติอยู่แล้ว
ไม่หรอก ก็ตอนที่ฝนตกไง
ตอนที่เรามามันยังไม่ถึงขั้นนี้ไง
ใช่ตอนที่ฝนตกเขาบอกว่ามันทะลักตรงนี้
อืม
ยังเห็นอยู่เหรอ
เห็นอยู่ แต่ว่าเริ่มเบลอๆแล้ว
เพราะตอนนี้ยัง อ๋อตอนนี้เพราะว่ามันมืดแล้วไง
ใช่
มันไม่มีไฟเลยเนาะ
ไม่มีไฟ
นี่มันก็มีไฟอยู่แต่เขาไม่ได้เปิด
เขาถอดปลั๊กไฟออกไปหรือเปล่า
อ๋อ หิวมากเลยอ่ะ
เหรอ เราไปบ้านของครู
ฉันบอกว่าฉันหิวข้าว ไปเราวนไปโน่นดีกว่าเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะน้องแนนก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ หนูลืมบอกอะไร <laughs>
<laughs> ไม่เป็นไรก็พูดไปเถอะ
ก็ ก็นะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับน้องแนนแล้วก็ครอบครัวนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะ ไป ดีใจเหรอลูกไป
ตรงนี้ตรงนี้
เออ ทำไมมันปวดอ่ะอ๋อนี่เหรอ
ล็อกอยู่
เมื่อกี้นี่ยังเห็นได้ปกติ ไป ปิดแล้ว